สวัสดีค่ะ จิ้นขึ้นมั้ย จีน่าเดอะเฟซตอบแล้วเรื่องแน็ก ชาลี ชาวด้อมมีกรี๊ดดาราสาวจีน่าเดอะเฟซ ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ถูกจับตาเป็นคู่จิ้นกับนักแสดงหนุ่มสุดติสท์แน็ก ชาลี ล่าสุดจีน่าได้ถามถึงความเป็นไปได้ของเธอและแน็กว่าจะจิ้นขึ้นไหม โดยจีน่าบอกว่าคือคนวันอังคารกับวันอังคารเวลาเจอกันมันจะคลิกกัน กับแน็กเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์ด้วยแล้วดีเลย มันสบายใจพูดอะไรมันเหมือนมันทันกัน จริงเขาไม่ใช่สเปคหนู หนูจะชอบอีกแบบหนึ่ง แต่พออยู่ด้วยแล้วแบบคือเราไม่เคยเจอเขา แต่เรารู้จักเขามาตั้งแต่เด็กๆ พอได้มาเจอตัวจริงคือหล่อนะ แต่พอได้เห็นเขาทำงานก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์ ตอนก่อนจะมาเจอแน็กได้มีการไปขอพรเรื่องเนื้อคู่โดยเขียนขอไว้ว่า ขอคนทำงานเก่ง ขอคนที่มีศีลเสมอกัน เขามีในระดับหนึ่งแล้ว มาช่วยกัน ขอให้รักเดียวใจเดียว กับกระแสจิ้นเขาก็แฮปปี้ดี เราก็แฮปปี้ จีน่ากับแน็กเราไม่ต้องมานั่งพูดกันเลยว่าในไลฟ์ครั้งนี้ขอกันแบบนี้ เพื่อที่จะเป็นแบบนี้คือมันศีลเสมอกันแล้ว มันไม่ต้องมาเตรียมเหมือนว่าแน็กเป็นจีน่าในร่างผู้ชาย ส่วนจีน่าเป็นแน็กในร่างผู้หญิง ตอนที่เขาเจอดราม่าเราก็มีให้กำลังใจเขาบอกเขาว่า ถ้ามีเรื่องอะไรช่วยเหลือหรือระบายได้ก็บอกได้ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ